สวัสดีค่ะฝนนะคะ ตอนนี้อายุ 39 ปีค่ะ
ครับชื่อเล่นชื่ออูตอนนี้43แล้วครับ ถ้าเอาเริ่มที่คิดว่าต้องปรึกษาหมอจริงๆก็คงสักประมาณ4-5ปีหลังจากแต่งงานก็คือพออยากมีลูกก็เอ๊ะมันเหมือนกับว่า ไม่มีสักที
อืม
เลยแบบเริ่มถามเพื่อนเริ่มปรึกษาหมอ ว่าน่าจะเริ่มมีปัญหาเรื่องนี้ละ
ตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากมี แต่พอตอนหลังแล้วสักพักหนึ่งเราก็เริ่มอยากมีแล้ว เราก็ปล่อยมาตั้งนานแล้ว เพราะเรายังไม่เคยคุมกันเลยค่ะสองคนตั้งแต่แต่งงาน ก็เลย เอ๊ะทำไมยังไม่มีอีกสักทีอะไรเงี้ย เพื่อนมีกันไปหมดแล้ว ก็เลย เอ๊ะ คงมีบุตรยากแล้วแหละตอนนี้
ครับก็พอเริ่มคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องมีบุตรยากเนี่ยก็เริ่มแบบปรึกษาหมอหลายที่จริงๆแถวแถวบ้านก็จะมีหมอที่ค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันก็เริ่มลองวิธีเป็น เหมือน
IUI
IUI เขาก็แนะนำประมาณนี้ก่อนก็ลองสักสองรอบมั้ง
สองครั้ง
สองรอบยังไม่สำเร็จครับก็เลยไปหาที่อื่นที่ทำเป็น IVF
ใช่ค่ะทำ ICSI ย้ายไปทำที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งก่อนนะคะ
ประมาณนี้
จริงๆเคยเก็บไข่มาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเก็บได้แล้วก็ทำที่นั่นก็คือเก็บได้ทั้งหมด8ตัวอ่อนเนาะใส่4ครั้ง ครั้งแรกเราก็ใส่ไป1ตัวอ่อน แล้วก็ไม่ท้องนะคะ พอครั้งที่2เราใส่1ตัวอ่อนเหมือนกัน ก็ไม่สำเร็จ คือพอดีเพื่อนบางคนเขาใส่แล้วเขาติดเลยแล้วเอ๊ะทำไมมันยากจังครั้งที่3เราเลยตัดสินใจใส่2ตัวอ่อน ปรากฏว่าท้องค่ะ แต่ว่าก็ตอนแรกนึกว่าจะมีแฝดแต่ไม่ใช่ก็คือน้องเจริญ1ตัวอ่อนใช่ค่ะ
แค่หนึ่งตัวอ่อน
แต่ว่าน้องเขาหยุดการพัฒนาเนาะ
คือเหมือนสัก8 วีคเห็นหัวใจละ
เราเห็นหัวใจกันแล้ว แล้วก็พอไปอีกทีตามนัดก็ปรากฏว่าไม่เห็น
อืม
โอ้ตอนนั้นแซดมากครั้งที่3แล้วก็พอครั้งที่4ก็ยังใส่ต่ออีกใส่ตัวอ่อนเดียวค่ะ เพราะว่ากลัวแฝดปรากฏว่าท้องดีใจอีกรอบ แล้วก็
พอวีคที่8ก็เห็นหัวใจเหมือนกันวีคที่9วีคที่10ประมาณนี้ก็น้องก็ไม่พัฒนาต่อเหมือนเดิมเลยรู้สึกว่า ลองคุยที่อื่นก่อน <laughs> เปลี่ยนที่ดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ แล้วก็พักใจด้วยค่ะช่วงนั้น เพราะว่ามัน 2 ครั้งติด
มันค่อนข้างเฟลพอสมควรนะฮะ
ค่ะก็พอหลังจากที่เฟลมาแล้วแบบว่าเสียใจมา2ครั้งก็เลยรู้สึกว่า พักใจไปก่อนแล้วก็มาหาข้อมูลใหม่อีกทีค่ะ แล้วพอดีโชคดีมีเพื่อนที่แบบเคยเป็นแอร์ด้วยกันนะคะ เขาทำที่ Smile IVF ค่ะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยบอกว่าคุณหมอเหมาอะค่ะ คุณหมอเป็นเพื่อนกับเพื่อนพอดี เป็นคนเก่งละเอียด แล้วก็อยากให้เราอะเข้าไปคุยกับคุณหมอก่อนลองดู เพราะตอนนั้นดูประมาณ 2-3 ที่ค่ะ แล้วก็เลยเข้ามาคุยกับคุณหมอเหมาดู คือรู้สึกว่าชอบคุณหมอมากตอนที่คุณหมออธิบายเราทั้งคู่ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีเคสที่ผ่านมา มันค่อนข้างหนักเหมือนกันสำหรับเรากับการที่เราแบบเหมือนสูญเสียน้องไป2รอบนะคะ พอได้ฟังกับคุณหมอก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นมาว่า คุณหมอน่าจะช่วยเราได้แหละ บอกแฟนว่าตัดสินใจนะว่าจะทำที่นี่อะค่ะ จากประวัติที่ผ่านมาค่ะคุณหมอเขาก็ดูแล้วเขาก็เลยรู้ว่าเหมือนกับเราอ่ะสามารถตั้งครรภ์ได้แต่ว่ามันไม่ได้ประสบความสำเร็จคุณหมอก็เลยแบบบอกว่าเหตุผลหลักเลยมันก็คือน่าจะมาจากตัวโครโมโซมที่เราไม่ได้มีการตรวจคัดกรองโครโมโซมก่อนที่เราจะใส่มันก็เลยทำให้เหมือนใส่ไปแล้วน้องเขาก็เป็นโครโมโซมที่ไม่สมบูรณ์มันก็เลยทำให้เรา fail คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราก็จะมาเริ่มกระบวนการเหมือนเดิมนะคะก็คือทำ ICSI ใหม่อีกรอบนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือคุณหมอก็จะให้เราตรวจโครโมโซมแล้วก็เนื่องจากว่าเราเคย fail มาหลายรอบแล้วคุณหมอก็เลยมีแบบเทคนิคต่างๆที่ให้เราเพิ่มมากขึ้นนะคะในการที่ทำ ICSI ครั้งนี้เนาะแบบมีเทคนิคที่จำได้คือเลี้ยงตัวอ่อนในตู้ที่มันเป็นตู้พิเศษเลยนะคะก็จะเห็นพัฒนาการของน้องทุกวันแล้วก็คุณหมอแนะนำอะไรมาคุณพัฒแนะนำอะไรมาแล้วก็เอาตามหมดเลยเทคนิคทุกอย่างนะคะก็ รู้สึกว่าคุ้มค่ะกับที่แบบทำตามที่คุณหมอบอกเป็น step step แล้วก็สุดท้ายก็คือ ได้น้องฟาลีนมาค่ะ ตอนที่เราเริ่มการรักษานะคะด้วยกระบวนการ ICSI เนาะก็ ครั้งนี้ค่ะเราก็สามารถเก็บไข่ได้ทั้งหมด13ฟองนะคะแล้วก็จะมีไข่ที่เจริญเต็มที่นะคะได้8ฟองนะคะทีนี้เราก็เลยเอาไข่อะค่ะมาปฏิสนธิกับอสุจิในแลบนะคะในห้องทดลองก็ปรากฏว่าเราได้ทั้งหมด6ที่เป็นบลาสนะคะแล้วเราก็ส่งตรวจคัดโครโมโซมนะคะทั้งหมด2ตัวอ่อนนะคะก็คือหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องฟาลีนค่ะ ค่ะวันใส่ตัวอ่อนเนาะก็ขอย้อนไปนิดนึงว่าการใส่รอบนี้ค่ะมันค่อนข้างสำคัญมากเลยเพราะว่าที่เล่าให้ฟังว่าเคยทำ ICSI มาไม่เคยมีปัญหาเรื่องผนังบางเลยนะคะตั้งแต่ใส่ตัวอ่อนมา4รอบจากที่เก่าแต่พอเราหลุดน้องไป2ครั้งแล้วก็ทั้ง2ครั้งอะค่ะฝนต้องขูดมดลูกนะคะมาทำ ERA test ก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนจริงๆอะค่ะปรากฏว่าผนังมันยังไม่ได้รู้สึกจะประมาณ 7.2 7.3 ซึ่งมันต่ำคุณหมอบอกว่าค่อนข้างต่ำคุณหมอก็เลยให้ไปดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นทานโปรตีนให้มากขึ้นดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็อย่าเครียดพอกลับมาก่อนที่จะถึงวันที่ใส่น้องเนี่ยก็ลุ้นมากว่าผนังจะได้ไหมอะค่ะก็วันนั้นดีใจมากเลยเนาะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าอ่ะเหมือนจะเป็น 7.5 ซึ่งจริงๆมันต้อง8อะค่ะมันเกิน 7.5 คุณหมอบอกว่าถ้าเกิน 7.5 จะใส่ให้ก็สรุปว่าเกินก็เราสองคนก็ตัดสินใจว่าใส่
ก็ใส่หมอโอเคก็ใส่ตามนั้นเลย
ก็ใส่ตามนั้นเลย คุณหมอนัดหลังจาก7วันนะคะหลังจากที่เราได้ใส่น้องเข้าไปก็จริงๆคุณพัดก็แนะนำว่าสามารถตรวจเทสเองได้แล้วจากที่บ้านแต่ว่าเราสองคนก็
ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจ <laughs> เพราะว่ามันตื่นเต้นนะคะครั้งนี้มันเหมือนมีความหวังมากแล้วก็อยากไปฟังจากปากหมอเองกลัวแบบเทสไปแล้วมันจะแบบไม่ตรงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัวนะกลัวฝนหน่อย
อะไรบ้าง ตรวจเลือดเสร็จปั๊บคุณพัดบอกรอผลครึ่งชั่วโมงนี้คือแบบอยู่ไม่เป็นสุขมานี่คือเตรียมทำหน้ายังไงดีก่อนจะเข้าห้องไปหาคุณหมอ
เห็นคุณพัดยิ้มนิดๆเหมือนเห็นผลมาก่อน
<laughs> พอเรียกเข้าห้องปรากฏว่ายังไม่ทันนั่งคุณหมอก็แบบว่า
เอ๊ะ
HCG ขึ้นนะ
ค่า HG ค่าฮอร์โมนขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ยังไม่ทันเอานั่งเลยก็ยิ้มแล้วก็ดีใจที่รู้ว่าอ่ะรอบนี้สำเร็จแล้วสักทีค่ะ ก็อยากฝากให้คุณแม่ทุกคนนะคะที่แบบมีปัญหาภาวะมีบุตรยากแบบเราสองคนนะคะก็อย่าช้าค่ะเพราะว่าอย่างฝนก็เริ่มเก็บไข่ตอนอายุ39นะคะแล้วก็เราก็พบว่ายิ่งช้ามันยิ่งทำให้ไข่ที่เราเก็บได้เนี่ยน้อยลงเพราะว่าฝนเก็บมา2รอบรู้เลยรอบหลังอะค่ะเก็บได้น้อยกว่ารอบแรกถึง5ฟองนะคะการตรวจโครโมโซมสำคัญมากค่ะแล้วก็อยากให้คุณแม่ทุกคนที่ตั้งใจจะทำ ICSI อะค่ะก็คือคัดกรองโครโมโซมจะดีกว่าเราอาจจะเสียดายเงินหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบความเสียใจที่เรามีจากการที่เรา fail ว่าเหมือนเราท้องแล้วแล้วเราแบบสุดท้ายน้องเขาไม่อยู่กับเราอ่ะมันมากกว่าเงินที่เราเสียไปอีกนะคะลองเข้ามาคุยกับคุณหมอเหมาดูค่ะคุณหมอใจดีมากๆแล้วก็ ให้คำแนะนำอธิบายเยอะมากๆกว่าทุกที่ที่เคยไป
รีบปรึกษากันก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบทำก็ได้แต่ปรึกษาหมอทางด้านนี้โดยเฉพาะน่าจะโอเคที่สุดอาจจะทำด้วย step แรกแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมคิดว่าเราเริ่มเร็วมันก็จะดีกว่าเราผ่านจากเคสของโรงพยาบาลรัฐบาลมาแล้วเนี่ย4 ครั้งมันใช้เวลาเยอะมาก
อืม
เสียค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้พอสมควรเพราะฉะนั้นลองปรึกษาหมออะไรกันดูก่อนน่าจะโอเคกว่า ไม่เสียเวลาด้วยครับ
ค่ะ